โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็จะมาแนะนำกิลให้กับน้องคนหนึ่งนะครับ ที่ ติดตาม channel ของผมอยู่นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรนะครับ ก็จะมาแนะนำกิลให้น้องเขานะครับ บอกน้องเขาก็ซิปมาตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว บอกพี่ครับช่วยโปรโมทกิลให้ผมหน่อยครับ พอดีผมกำลังจะเลิกงาน 2 ทุ่มพอดีนะครับ อ่านเลย อ่านแชทเลยนะครับ บอกได้เลยครับ ถึงบ้านเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปดู กิล ที่ น้องเขาฝากมาโปรโมทนะครับ โอ้โห รอสักครู่นะครับ นานเหมือนกันนะครับ มาแล้วนะครับ สักครู่นะครับ พิมพ์ชื่อนะครับ ตัว T ตัวใหญ่นะครับ ตัวแรกนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ Thailand นะครับ ZX นะครับ <coughs> แล้วก็ค้นหานะครับ นี่ครับ กิลนี้นะครับ น้องเขาบอกพี่ครับ รับทุกเลเวลนะครับ ทั้งหญิงทั้งชายเด็กผู้ใหญ่รับหมดนะครับ บอก เข้าได้อัตโนมัติโดยไม่ต้องรออนุมัตินะครับ เข้ากดเข้าร่วมปุ๊บเด้งเข้าเลยนะครับ ผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับ กิวน้องเขานะครับเพิ่งสร้างนะครับ เข้าไปช่วยน้องเขาสร้างนะครับ ช่วยน้องเขา ทำนะครับเดี๋ยวผมส่งคะแนนมิตรภาพสักหน่อยนะครับ จะ 4 ทุ่มแล้วนะครับ Thailand ZX นะครับ มาช่วยน้องเขาร่วมสร้างนะครับ ก็ ใครที่กำลังจะหาเกียร์หาอะไรอยู่ก็เชิญนะครับ Thailand ZX นะครับ เลเวล 1 หรือว่าใครต้องการข้อมูลในการสื่อสารกับ น้องเขาเจ้าของกิลนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ หรือใครว่า เป็นเพื่อนกับไลน์ผมก็ทักแชทมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ID น้องเขาให้นะครับ ไปคุยกันเอาเองนะครับ เปิดรับอัตโนมัตินะครับ Thailand ZX นะครับ โอเคนะครับ ผมนะครับ NS Channel LINE Ranger NS Channel นะครับ ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ ผมขอฝากไว้นะครับ กิลน้องเขานะครับ Thailand ZX นะครับ เข้าไปช่วยน้องเขาสร้างนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ Thailand ZX search หาเลยนะครับ เข้าได้อัตโนมัติโดยไม่ต้องรอคำอนุมัตินะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากจะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าใครใจดีก็ติดตามด้วยก็ได้นะครับ บางทีคลิปผมออกไปเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ หรือว่าท่านมีเทคนิคอะไรแปลกๆก็มาแนะนำกันได้นะครับ ผมไม่ว่ากันนะครับ ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ เทคนิคใหม่ๆนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับ ID นี้เล่นได้ 5 เดือนแล้วนะครับ สายฟรีนะครับเนี่ย <laughs> สายฟรีนะ ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เกียร์ฟรีทั้งหมดนะครับ limited เล่นไม่ทันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ไม่อยากจะฝากอะไรไปมากนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ ไม่ต้องรักให้มากหรอกครับ เพียงแค่รักผมนานๆ แค่นี้ก็พอใจแล้ว โอเค สวัสดีครับ